ตอนนี้ก็เทศบา,าวเราอามาอยู่ต้นหน้าของหมอเป็นตึกบริหารน,นะมีหลายตึกขนาดเนาะเข้ามาในนี้คือว่ามันแบบบกควยคิดว่าทางด้านหลังนี่มีมตึกเนาะที่จริงมีตึกมีอาคารบ่เนาะ ก็เป็นบริษัทซีโนโรไรโดเนาะที่หับหมากขาสร้างนี่จะเป็นน้านหลังเนาะน้านหลังของหมอสบายดีทุกๆคนเนาะวันนี้ก่ะจพาสมมาห้องหมอแข่งบลระบางเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของยามแรงนะพี่น้องเนะที่พาชมหองหมอหลวงพระบางแห่งนี้กันหองหมอลวงพระบางนี่ก็คือเป็นจะเป็นหองหมอหามิตรภาพน,นระบางลาวจินเนาะ่เนเป็นหองหมอที่สร้างขึ้นด้วย นสมทบน่นหรือว่าเป็นคนจีนนั่นแหลสร้างให้พี่น้องนั้นหน้านนี้ก็จะมีพ่ขอค้าสาวขายรถที่มาขายเครื่องแห้งขายประเภทผลไม้ขายน้ำขายอย่างน้อ ห้องหมองเองนี่ก็ถือว่ามีอำนวยความสะดวกอยู่คือตู้ a t m ออยู่ทางด้านหน้านี่เลยเนาะครับโลสบายนะมีบอลฝากรถชุดนี้เป็นห้องหมอหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดอยู่นครหลวงบางนาะกก็คือตัวน,นี้เนาะป้ายนี่ก็เป็นป้ายของ โครงการซวยเหลือปรับปรุงและยกระดับหองหมอแกงลงบางชึงนสมทบของจีนเนาะยุนี่ก็จะมะีครบวงจรเนาะว่าจะเป็นปวเด็กปวดผู้ใหญ่ทุกอย่างเนาะที่ โยหงพยาบาลอ่านหลบบางนี่เนาะตอนนี้ก็เทศบาวเราอามาอยู่ต้นหน้าของหองหมอเป็นตึกบริหารเนานะ คือว่าสวันแล้วนะที่ <ım. S 1> ม,มานอนอยู่ของหมอแห่งนี้ก็คือมาเฝ้าหลานน้อยเนาะที่เกิด,บ,ดบอครบเดือนเนาะก็เลยมาได้มาอบมาเฝ้าอยู่เนาะพี่น้องก็เป็นทางไปกวดพยาธิระบบหัวใจ ททาาางี่เามาเมนนะถือว่าส่วนลายจะเป็นตึกสั้นเดียวเนอะอยู่ห้องมอนี่กะสุดๆก็จะมีแต่สองสั้นเนาะก็ถือว่ากว้างขนาดเนาะพี่น้องห้องมอแข่งลรงพยบากนี่กะ ก็จะมีเลตลึกเตลตึกน,น,นั่นอกับรายละเอียดกับว่าวเทศกับบค่อยฮู้กันไดเนะมีแต่ผาเบิงผ่าสมนะพี่น้องเป็นบรรยากาศของทรงแรงที่เขามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบงนาะองขงอแข่งแห่งนี้กัดแ้าน้าจะเป็นซูนเลือดนาหลงกบางอาจจะเป็นซูนบริจาคเลือดอะไรองค์การกระแดง ที่แบบไปหับบริจาคแล้วก็เอามาไว้ซูนอยู่นี่เนาะที่ผู้ใดที่ต้องการทางออกสู่ของหมอแพ่รนลาสำหรับเด็กเนาะมีหลายตึกขนาดเนาะเข้ามาในนี้คืนว่ามันแบบบ่พคอย คิดว่าทางด้านหลังนิมโมมีตึกเนะที่จริงมีตึกมีอาคารมนหมดเนะพี่น่าจะเป็นตึกใหม่ทางด้านนี้ ก็เป็นบริษัทอ่าซีโนไรโดเนาะที่อ่าห,หมอเขาสร้างนี่นจะเป็นน้านหลังเนาะน้านหลังของหมอก็ถือเป็นห้องหมอใหญ่ ที่สุดของแข่งลยากบางก็ว่าได้เนาะนี่อันในพี่นบคือมีคนเจ็บมานอนมาใช้บริการอะไ่ี้เนาะ ก็มีร้านอาหารเมียงคอยบริการอยู่แล้วแต่ความสะดวกสบายของแต่ละท่านเนาะอยู่จ nah, ุดนี้ก็พี่น้องก็ทีอว่าบริเวณเคบๆนนองหมยงนี้ก็ ตึกภายในตึกภายในก็คือจะเข้าไปทางด้านในไะเนาะี่เห็นป้ายบอกว่าตึกภายในอยู่ด้านในเนาะนี่่ะจะเป็นทางออกไปทางนอกนาะพี่นอ้องขาคือออกไปทางหนางหมอเนาะเป็น <c oughs> ถือว่าปลูกต้นไม้สไตล์แบบต้นแปลกเนาะมันจะเป็นต้นเกตหลายกลัวพี่เนาะอ้อมทั่วบริเวณของหน้าห้องหมอหรือกัทางหลังห้องหมอส่วนหลายด้านหน้าก็จะเป็นตึกสไตล์ หนึ่งัันเนาะส่วนหลายเนาะแต่ว่าทางด้านหลังจะมีสองสามสันอยู่ด้านหลังนั้นกัน นาะที่เขาย่างมากะนี่ก็จะเป็นทางออกสู่ทางหน้าของหมอเนะที่ว่าควงขนาดไหนเนาะพี่น้องที่เข้ามานีนก็ย่างอ้อมบริเวณของของหมอนี่ก็ ทางด้านหน้าเช่วเข้ามาตึกสุขเสริมรวบรวมวับบสดุแล้วก็ห้องหมอแห่งนี้ก็มันสร้างขึ้นมามีจีน,นที่มาสร้างให้เนาะก็คือเป็นห้องหมอมิตรภาพเนาะห้องหมอเพื่อนลาวัน,นะที่คนจีนสร้างให้เนาะ จเป็นห้องมอหนึ่งที่ใหญ่แล้วก็ที่หลายคนเลือกไช้บริการเป็นห้องมองครบวงจรก็ว่าได้นอะอยู่ห้องมอแข่งหลวงบางอย่งนี้ก็อยู่บ้านภูมอ,อกนาะพี่น้องก็อยู่ทางตอนใต้ของแข่งหลวงบางนะอยู่ต้นหนังมอนี่ก็จะมีรถสามล้อหรือว่ารถตุกต๊กๆเนาะที่อาศัยความสะดวกให้บ่าจะเป็น คนเจ็บแล้วก็พี่น้องคนเจ็บนะที่ยากไปเที่ยวในเมืองบ่หรือว่ากลับบ้านมนันกไปหาสถานีรถไฟบ่หรือว่าไปหาสถานีหรือว่าไปคิวรถสสยเหนือใสยไตใส่บริการไดรนกปอกไปตลาดทังนี้นี่ก็คือ,คอทางออกเนาะ ลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้แล้วก็สิขอรลาทานผู้สมไปเพียงเท่านี้เนาะคิดเห็นจังใดก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่าฝากกดติดตามมาสำหรับผู้ใดที่เข้ามาไม่ก็เหตุทาง